ค่ำคืนอันแสนสุข และประเพณีก็มาบรรจบอีกครั้ง ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันลอยกระทง
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอย
ไทยสไตล์ในช่วง Nanavariety Idea-d ประเทศไทย พาคุณผู้ชมมาไกลถึงณวัดบ่อกบ วนศิลาลอย ตำบลชัยราช อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีพระอาจารย์อิสระกิติปาโลเป็นเจ้าอาวาส ก่อนชมงานประเพณี ขอย้อนกล่าวถึงสถานที่แห่งนี้อีกสักครั้ง วัดนี้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นวัดเก่า เปลี่ยนเจ้าอาวาสมาหลายรูป สัญลักษณ์คือมีหินคล้ายกบอบอบ น้ำไหลตลอดเวลา มีหินกามช้างอยู่ใต้แผ่นดินนี้ มีพระเก่าพันปีไว้ให้คนได้ศึกษา มีรอยพระพุทธบาทให้ได้กราบไหว้ เพียงคุณเดินไปรอดซุ้ม
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
พระอาจารย์อิสระมาจำพรรษาและเป็นเจ้าอาวาสที่นี่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โบสถ์สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พร้อมทั้งศาลาอุทยานพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ เป็นโบสถ์ทาสีทองคำขาวแปลกตาสวยงามมาก สถานที่แห่งนี้มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆฟังมาขนาดนี้จะไม่ทำบุญกันเลยเหรอ ดูสักนิดเพื่อทำให้จิตใจดี มีของดีก็ต้องให้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคล เราเรียกยันนี้ว่ายันเนตรเทวะไม่เหมือนใคร มหายันเนตรเทวะรุ่นมหาลาภสิทธิโชค มหายันเนตรเทวะมหาเศรษฐีสิทธิผล มหายันเนตรเทวะรุ่นวาจาสิทธิพระปิริน ยันมหาลาภและวาจาสิทธิพระปิรินมีสองด้าน ขนาดเท่า เอ ที เอ็ม พกสะดวกเงินเต็มกระเป๋า เมื่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และของดีประจำตัวแล้ว ก็มาชมภาพงานประเพณีลอยกระทง แบบไม่ต้องหลงทาง แบบชาวบ้าน ฟังชมแบบชาวบ้านทั้งโรงทานประกวดกระทง ตักบาตรพระอุปคุตเที่ยงคืนอีก ได้บุญกันทั่วหน้า
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
หรือจะทำบุญโทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สี่ หรือจะทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดบ่อกบวนศิลาลอย เลขที่ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง แล้วมาทำบุญกันเยอะๆ
วันเพ็ญเดือนสิบสอง